น้องคิดเห็นยังไงกับนิสิตที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกคะ
อันนี้พี่ทำวิจัยอยู่เหรอครับ หลีกทางให้ผมได้ไหมครับผมจะไปตลาด
เดี๋ยวนะน้องไม่เอาหมวกกันน็อกเหรอ
โอ้พี่ใกล้แค่นี้เองไม่เอาหรอก
เดี๋ยวนะน้องจะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะทางมหาวิทยาลัยเขาก็รณรงค์เรื่องนี้อยู่ป้ายหน้ามอเขาก็บอก
โอ้พี่ผมถามนะพี่เห็นใครทำตามกฎบ้างอะใกล้แค่นี้เองเขาไม่ใส่กันหรอก
พี่ไงพี่ใส่อย่างน้อยก็ช่วย save เราตอนเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าน้องไม่ใส่แล้วโดนตำรวจจับก็ปรับไม่เกิน 2,000 บาทและถ้าน้องมีคนซ้อนไม่ใส่หมวกกันน็อกก็โดนปรับเป็น2 เท่าเลยนะน้อง
แล้วพี่จะมาตามผมทำไมเนี่ย พี่เป็นใครผมยังไม่รู้จักเลยเป็นแฟนก็ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่าเป็นห่วง ถ้าน้องเป็นอะไรขึ้นมาพ่อแม่น้องจะอยู่ยังไง
ว่าอยู่ผมลืมอะไร กุญแจรถอยู่นี่นี่เอง บ๊ายบายครับพี่คนสวย
ว่าแล้ว
คือเราเห็นนายยืนแอคตรงนี้มานานแล้วอ่ะแข่งรถกันเปล่า
กระจกก็ไม่มี หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ แข่งไปมันจะไม่ปลอดภัยเอานะ
นายไม่เข้าใจอ่ะที่เราไม่ใส่กระจกอ่ะก็เพื่อให้รถมันเร็วขึ้นแอโรไดนามิกอ่ะรู้จักปะไอ้ที่เราไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะก็เพื่อวิสัยทัศน์ที่มันดีขึ้นอ่ะไม่รู้อะไรอย่ามาพูดดีกว่า ถ้านายไม่เชื่อ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้เป็นบุญตา ว่ามันเร็วขึ้นจริง
ตัวเอง ไม่ต้องไปพูดกับคนไม่มีความรู้ได้ไหมเสียเวลาเปล่าๆไปเถอะ
แป๊บเดียวเองเตง เดี๋ยวแข่งเสร็จเนี่ยเขาจะซื้อเสื้อขยี้ใบให้เตงนะ
จริงเหรอเต็งสัญญากับเขานะ
จริงครับเขาสัญญา
โอเค
พร้อมจะดูโชว์หรือยังอีน้อง
ที่รักพร้อมไหมคะ
พี่พร้อมเสมอครับ
ถ้าตัวเองพร้อมแล้วโชคดีนะคะเตง ตัวเองเอาเลยเร็วๆตัวเองขับเร็วๆตัวเอง
แกรู้ป่ะไอ้พวกที่ชอบขับรถเร็วๆนะ จบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่กันหรอก
ที่รัก
ความประมาทคือสาเหตุของอุบัติเหตุ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บและการสูญเสีย ขอให้ทุกคนสวมหมวกกันน็อก ลดความเร็ว และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ด้วยความเป็นห่วงจาก KUCSC News ดิฉัน เรืองลดา รายงาน
ตัวเองอย่าเพิ่งเป็นไรนะ เดี๋ยวเขาโทรเรียกรถฉุกเฉินให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัวเองใจเย็นๆไว้นะหายใจไว้นะตัวเอง โอ๊ยแบตจะมาหมดอะไรตอนนี้ ตัวเองโทรศัพท์ตัวเองอยู่ไหน แป๊บนะตัวเองใจเย็นๆ กุ้งกิ้งคือใคร